แกเป็นผลงานที่ดีที่สุดที่เคยเกิดมาเลยนะ ฉันน่ะภูมิใจในตัวแก ดังนั้น แกอย่ามาทำให้ฉันผิดหวังนะ อ๋อใช่ ฉันมีภารกิจง่ายๆให้แกสองอย่าง หนึ่ง เป็นแรงค์ เอส ให้ได้ก่อนจบภาคเรียนที่สอง และก็อย่างที่สอง ตามหาใครบางคนล่ะนะ แบบว่า แกมีน้องสาวต่างแม่อยู่นะ ไปตามหาซะ แล้วจะทำอะไรก็ทำ
ครับ เข้าใจแล้ว คุณอยากให้ผมพิสูจน์ตัวเองและตามหาลูกเมียน้อยเพื่อแย่งสมบัติกันนะนะ พ่อคิดบทนานปะโอเค น่าอย่างนั้นคงเรื่องจริง แบบว่า เรื่องมันจะไม่ง่ายกว่าไหม ทำไมต้องทำให้ยุ่งยากด้วย พ่อแค่ส่งนักฆ่าไปฆ่าเขาก็จบแล้วไม่ใช่เหรอ ผมก็ไม่ต้องเหนื่อยแรงด้วย
แกต้องทำด้วยตัวเองนะเทม เพื่อพิสูจน์ว่าแกเหมาะสมที่จะจับสมบัติของฉันหรือเปล่า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พิสูจน์ตัวเองสินะ อ่าน่าเบื่อ
<laughs> ต้องอย่างนั้นสิเทมลูกรักของพ่อ
ผมว่าบางทีพ่อจะต้องไปเช็คสมองบ้างนะ บ้านนี้แบบว่า ไม่ว่าจะพ่อหรือแม่ก็ไม่มีใครปกติสักคน รู้สึกหดหู่เลยฮ่ามีชีวิตรอดได้ไงวะเนี่ย อืม งั้น ขั้นตอนแรก ฉันต้องหาพวกก่อนสินะ อ่า ยุ่งยากอีกแล้ว